ที่ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ออกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกไปก่อนเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยยังฝุ่นตลบกันอยู่เนี่ยทางการเมืองก็เข้ามาแทรก
ค่ะ
นะฮะทางการเมืองก็เข้ามาแทรกโดยสทรนี่แหละ
โอ้ใช่เขาออกมาเล่าเมื่อเร็วๆนี้เอง
นะ สทรนี่แหละเข้ามาแทรกนะครับก็คือเนื่องจากว่าทางบิ๊กโจ๊กกับสทรเนี่ยก็เคยช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรกัน
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของที่คุณพานทองแท้เนี่ยนะไม่รู้จะเป็นว่าที่
ว่าที่นายกเหรอโอ้
แคนดิเดตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเปล่านะครับก็
ย โอ้ยหยิบหยิบยาดมขึ้นมาดมก่อนได้ไหมว่าที่นายกคนต่อไปเหรอของบ้านนี้ใช่ไหม
ไม่แน่เพราะเขาไม่เหลือใครไงเขาไม่เหลือใครถ้าจะไม่ใช่ลูกเขย
เออ
ก็ต้องเป็นลูกชายคนโต
ต้องลูกชายคนโต
นะฮะก็เขาเคยช่วยเหลือกันในคดี เงินปากถุงของธนาคารกรุงไทย
ค่ะ อ๋อ
ที่ให้กฤษดามหานครกู้ใช่ไหมฮะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ อ่า
ก็ ทำให้เข้ามาช่วยโดยการที่จะ บิดเบือนการใช้กฎหมายของ คุณกิตติรัตน์พันเพชรนะว่าใช้ไม่ถูกต้องแต่มาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดที่บิ๊กต่ายใช้เนี่ยมันเป็น ข้อกฎหมายที่มันชัดเจนบัญญัติไว้ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันแผนนี้มันก็เลยไปไม่ได้
แผนนี้นี่เกิดขึ้นตอนที่
ก็เลย ตอนตอนที่ ยัง
นอนอยู่ชั้นสิบสี่
<coughs> ใช่ใช่ครับ
และบิ๊กโจ๊กออกมาไลฟ์เล่าว่า
ครับ ครับครับ
คุณทักษิณเนี่ยเรียกไปพบใช่ไหม
ครับครับ
และที่บอกเสนอตำแหน่งผบตรให้ด้วย
ครับ ครับใช่ครับก็เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่การเมืองเข้ามาแทรกแต่มันไม่สำเร็จเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายนะและกฎแห่งกรรมนะ
อืม อืม อืมคือจะจบแบบคุณทักษิณเลยนะ
เออ คือจะจะ จะจะเก่งยังไงเนี่ย
ตัวเอง ตัวเองก็ไม่พ้น
เออ
ความผิดแล้วก็จะดึงเอาเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือเนี่ยผิดไปด้วย
คุณทักษิณเนี่ยก็จบตรงนี้ก็เพราะว่าเข้ามาช่วยบิ๊กโจ๊ก
ทำไมอะคุณพี่
นะมันกลายเป็นว่าไปยืนอยู่คนละฝั่งกับขั้วอำนาจอีกขั้วหนึ่ง
อ๋อ
นะเออเพราะว่าขั้วอำนาจอีกขั้วหนึ่งเขาก็หนุน
เออ
นะเขาก็หนุนอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งไม่ถูกกับบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็มาให้ทักษิณหนุนทีนี้ก็ปะทะกัน
เออ ปะทะกัน
อ่าแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยทางคุณทักษิณเนี่ยก็แพ้
แพ้
นะแพ้ก็เลยเกิดเป็นแผลที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะจนกระทั่งมาเรื่องของการ ตั้งรัฐบาลหลังที่คุณแพทองธาร
อืม
นะ
อืม
คุณแพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญนะชี้ว่าผิด จริยธรรม
ค่ะ
ขาดจริยธรรม
อืม
แล้วก็ขาดคุณสมบัติของคนเป็นผู้บริหารประเทศ
ค่ะ
นะฮะก็คุณทักษิณถึงล่วงจนมีเสียหนูเกิดขึ้นมาในวันนี้
อืม